เออ เก่งจริงๆเก่งจังเลย โอ้โห เก่งมากเลยขอบคุณครับ โอ้โหมองตามเห็นไหมคะก็มีหลายๆคนก็ถามว่าวิเศษตาบอดไหมตามองเห็นไหมนะคะ เขามองเห็นเห็นไหมคะเขามองตามกล่องตามเนี่ยที่แม่ถือเนี่ย เก่งมากๆเลยเห็นไหมเนี่ยเขามองตามนะคะเนี่ย จึ๊บ <laughs> เก่งที่สุดเลยลูกเก่งมากพิเศษเก่งมาก เก่งมากๆเลย มองตามมองตาม เสร็จมองตาม อ่ะ มองตามมองตามซ้ายขวา ซ้ายขวา อ่ะยกขึ้นโอ้โหเก่งจังเลยมองตามของนะคะนี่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 มองตามกล่องกระดาษเนี่ย นี่โอ้โหเก่งทางนี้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  โอ้โห เก่งจังเลยลูก